สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแฟกกี้ในเกม Pokemon Go นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาจัดทีมลง Fossil League กันนะครับ โดย Fossil League ก็จะเหมือน Great League เลยนะครับ คือใช้ CP ได้ไม่เกิน 1,500 นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดก็คือโปเกมอนที่เราใช้นะครับ จะต้องมีธาตุเป็นโลหะ เหล็ก เอ้ยไม่ใช่ โลหะหินแล้วก็น้ำในตัวนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ แล้วเราจะแถมธาตุอย่างอื่นไปก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ขอแค่มี 3 ธาตุนี้ในตัวนะครับ ตัวเปิดที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเกียราดอสนะครับ IV ตามนี้เลยนะครับ CP 1478 นะครับ แล้วก็คูชีทนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะแล้วก็ Fairy นะครับ IV ค่อนข้างสวยเลยนะ CP 1497 นะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง meta นะครับ ใครที่จะปั้นก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะหน่อยนะ แล้วก็มีโกดักนะครับ เป็นน้ำเพียวๆเลยนะครับ IV ตามนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกทีมของเรานะครับ จะต้องมี IV 100 นะครับ หรือตัว 4 ดาวนั่นเอง CP ก็ 1470 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาทีมนี้ไปลงกันดูเลยนะครับ นี่นะครับ Fossil League ไป ที่ลีกนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ ถึงข้อจำกัดมันจะดูเยอะนะครับ ก็มีธาตุโลหะหินแล้วก็น้ำนะ อย่างใดอย่างหนึ่งในตัวก็ได้ โอเค เปิดมา เราเป็นเกราดอสนะครับ ของเขาเป็นจูเรโดนะครับ เป็นหินแล้วก็ หญ้านะครับ เราโจมตีธาตุเร็วเป็นธาตุมังกรนะครับ ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเขามาก โอเค เรา Aqua Tail ไป โอเค เขาเสียไป1โล่นะครับ เขาใช้ท่ามาตัวนี้มันก็มีท่าที่น่ากลัวอยู่นะ กันไปก่อนก็ได้ โอเค โอเค ศิลาพิฆาต โอเคดีที่เรากัน เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างแรงนะ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นบูรุนเจลนะครับ เราจะใช้ท่ากัดขย้ำใส่บูรุนเจลเขานะ เผื่อเขาไม่กัน โอเค สวย เขาไม่กัน เราก็จะไม่กันเขาเหมือนกันนะ เพราะว่า บูรุนเจลมันมีท่า Bumble Beam นะ ผมไม่อยากโดนท่า Bumble Beam หรอก โอเค Shadow Ball ก็แล้วไป เราก็ดับไป โอเค เราลงเป็นโกดักมาแล้วกันครับ โอเค เราใช้ท่า Bumble Beam ไปก่อน ไม่งั้นเราได้เสียโล่กัน Shadow Ball เขาแน่ โอ้ เขายอมกันเพื่อใช้ Shadow Ball เลยวะ เราเอาไงกันดี Shadow Ball นี่ก็ค่อนข้างแรงนะ งั้นเรากันก็ได้ครับ โอเค ถ้าเขาจะ อยากใช้ Shadow Ball ใส่เราขนาดนั้น เราก็กันไปสักหน่อย ตัวต่อไปเขาเป็นบูรุนเจลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Bumble Beam ไป ไม่ทันด้วย ศิลาพิฆาตโหเหลือนิดนึง โอเคบังมันบีมทันอยู่ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นคูชีตนะครับ คูชีตเราโจมตีท่าเร็วเป็นธาตุไฟนะครับมันก็จะเข้า บูลุนเจลระดับหนึ่งอยู่แต่บูลุนเจลมันมีหินด้วยไงมันก็กันเราได้ โอเคเขาใช้มันน่าจะเป็นศิลาพิฆาตเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเขาโดน debuff ลดพลังโจมตีเราไปน่าจะเข้าเราไม่มากเพราะเราเป็นโลหะด้วยมันพอกันธาตุได้ ตัวสุดท้ายเขาเป็นเกียราดอสนะครับเราไม่น่าจะต้องใช้โกพันแล้วล่ะเราใช้เป็น คลอเคลียร์ไปเลยนะครับ น่าจะไม่มีเวลาพอใช้โกพันเราชาร์จคอเคลียร์อีกรอบนะแล้วก็คอเคลียร์ไปเลย โอเค damage เยอะอยู่นะ เขาได้กดท่าเหรอทำไมมันค้างวะ มันทันเขาทันกดท่าไหมนะ เกมว่าค้างเก่งจังช่วงนี้ โอเคสรุปคือเขากดท่าทันแค่กดท่าทันก็ไม่ต้องค้างนานขนาดนี้ให้รู้ก็ได้มั้งว่ายังกดท่าทันอะ โอเคกัดขย้ำเราทนท่ากัดขย้ำได้อยู่ครับเพราะว่าเราเป็นแฟรี่นะ เราพอกันความมืดได้ แล้วบูรุนเอ บูเรเดลเขาเหลือนิดนึงแล้วก็ ใช้ท่าไฟไปก็เรียบร้อยครับ โอเคครับจบไปกับตาแรก ตาที่2นะครับ เราใช้เกียราดอสเป็นตัวเปิดนะครับน่าจะโอเคที่สุดละที่ผมลองมา โอเคเปิดมาเราเป็นเกียราดอสนะครับส่วนเขาเป็น เนโรโทโนะนะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะส่วนเราเป็นน้ำแล้วก็บินนะครับ เขาโจมตีธาตุเร็วเป็นธาตุดินนะครับเราก็กันได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าน้ำก็กันดินได้ บินก็กันดินได้แล้วกันได้โคตรดีด้วย โอเคเขาใช้ท่ามาเราจะไม่กันแล้วกัน Weather Ball โอเคเราใช้ Aqua Tail ไปครับแต่หลอกให้เขาคิดว่าเราจะใช้กัดขย้ำนะ โอเคเขาเสียไป1โล่ เขาใช้ท่ามาก็น่าจะเป็น Weather Ball เหมือนเดิมนะเราก็ไม่กันแล้วกันครับ โอเคชิวๆไป Aqua Tail โอเคตอนนี้โล่เขาหมดแล้วนะเราน่าจะเล่นง่ายแล้ว แล้วเขาลงเป็นโกโลเนียมานะครับเราก็จะเอาคูชีสมาแล้วกันเพราะว่า โกโลเนียโจมตีเป็นธาตุหินนะครับเกียราดอสเราน่าจะรับ damage ค่อนข้างเยอะนะ คูชีสเราเป็น โลหะแล้วก็ fairy นะครับโลหะเรากันหินได้อยู่ แล้วเราก็โกพันไปครับ ท่านี้เป็นท่าเพิ่มพลังโจมตีนะแต่มันก็ใช้ทำ damage กับโคโลเนียได้ค่อนข้างดี เรากันแล้วกันตัวนี้มีไวโวอยู่นั่นไงผมกลัวเจอไวโวไงเลยกัน เขาเก็บ stack ไวโวไว้2รอบเลย แล้วก็กันไปทั้ง2รอบเลยครับท่านี้มันน่ากลัวมาก โอเค โอ้หรือเราจะโดนไวโวเขาอีกรอบไหมนะ ไม่รอดนะครับโดนไวโวเขาอยู่ดี แล้วก็เหลือมาให้นิดนึง โอเคทันใช้โกพัน1ทีอยู่ ตัวสุดท้ายเขาเป็นชูบอโกนะครับเป็นแมลงแล้วก็เหล็กเสียดายที่คูชีสเรา KO ไปก่อนนะไม่งั้นชูบอโกเขาเรียบแล้วโอเคโอ้โหอย่างน้อยเราได้ตีเขา1ได้ตีเขา2ทีนะครั้งที่2 debuff ไป2ทีนะก็ damage ค่อนข้างโหดเลยนะ โอเคเราลงเป็นเกียราดอสไปครับ แล้วก็ Aqua Tail ไป มาตัวสุดท้ายเราก็เอา โกดักเราไปรับ damage นะครับโกดัก เป็นตัวที่ป้องกันได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างอึดนะครับ บวกกับมีท่า Bumble Beam ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่ค่อนข้างดีนะ พายุหิมะเราก็กันได้นะครับเป็น ธาตุน้ำแข็งนะ แต่ก็ค่อนข้างแรงนะพายุหิมะแต่ว่าโกดักเราก็ค่อนข้างอึดเหมือนกันนะครับแล้วก็ ธาตุน้ำมันป้องกันได้ด้วย โอเค แล้วก็ Bumble Beam ไปเลยครับชิวๆก็ ชนะไปอีกตาหนึ่งนะครับ ทีมนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะผมว่า ลีกนี้ก็ค่อนข้างเล่นได้สนุกเลยนะ โอเคเรา ลงไปครับตาที่3เปิดมานะครับเราเป็นกีราดอสส่วนเขาเป็นลากลาสนะครับกีราดอสเราน่าจะกันลากลาสได้อยู่นะเพราะว่าลากลาสโจมตีเป็นธาตุดินนะครับ โอเคแล้วเราก็ Aqua Tail ไปเลยนะครับ ถึงลากลาสจะเป็นธาตุน้ำนะครับแต่มันก็ไม่ได้กันน้ำด้วยกันเองได้ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าในตัวมันมีธาตุดินด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ลากลาสรับ damage จากเราค่อนข้าง ดีนะ เราทำ damage กับลากลาสได้ค่อนข้างดีใช้คำนี้ดีกว่า โอเคเขาใช้ท่ามาไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่พลังน้ำโต้คลื่นหรือว่าแผ่นดินไหวเกียราดอสเราก็กันได้หมดนะครับเราก็ไม่ต้องกัน โอเค แล้วเขาลงเป็นเฟลเปอร์มานะครับ เราจะใช้ท่ากัดขย้ำไปหนึ่งทีแล้วกัน โอ้โห ไม่ทันว่ะ กันดีปะ ผมจะกันแล้วกันอยากใช้กัดขย้ำ โอเค กัดขย้ำไป โอเค แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นโกดักนะครับ เอามารับ damage Weather Ball เขา โอเครับ damage ได้อยู่ แล้วเขาก็เฟลเบอร์เขาก็โดนโกดักเราปืนฉีดน้ำใส่ น็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นลูคาริโอนะครับ โอเค ใช้ Bubble Beam ทันป่ะ โอเค ทันอยู่ เราจะใช้ Bubble Beam เพื่อลดพลังโจมตีลูคาริโอเขานะครับ ไม่ได้หวังทำ damage อะไรมากมาย แต่เขากันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเค โอเค แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายดิ แล้วเราก็จะลงคูชีตมานะครับ เพราะว่าคูชีตเราโจมตี ธาตุเร็วเป็นธาตุไฟนะ มันทำ damage กับโลหะได้ค่อนข้างดีนะ ลูคาริโอเขาน่าจะใช้โกพันนะ Shadow Ball เลยเหรอ ฮัลโหล โห แต่ดีนะ damage ไม่ค่อยแรงโดน Bubble Beam เราไป โอเคมา ตัวสุดท้ายของเขาเป็น ลากลาดนะครับ เราจะเก็บโล่ไว้กันให้เกียราดอสดีปะ เราเก็บโล่ไว้กันให้เกียราดอสแล้วกันนะครับ โอเค เกียราดอสเราทนท่าเร็วเขาได้อยู่นะ โอเค โอเค ผมน่าจะต้องใช้ Aqua Tail นะ ตอนแรกจะใช้กัดขย้ำดูทรงแล้วไม่น่าจะทันละ โอเค Aqua Tail ไป ถ้า Aqua Tail นี้ปิดฉากเขาไม่ได้ก็คือเราแพ้เองนะครับ ไป พอดีนะครับ พอดิบพอดี เป็นชัยชนะที่หวุดหวิดมากนะครับ สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนผมมานะครับ ก็สามารถ add มาได้ตามเลขนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ทำไมรูปโปรผมไม่ขึ้นวะ สำหรับใครที่อยาก add มาก็ add มาได้ตามเลขนี้เลยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกัน